3 ทักษะกราฟิกดีไซเนอร์ต้องรู้ถ้าไม่อยากไส้แห้งนะคะ ทักษะแรกคือทักษะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อันเนี้ยคุณจะต้องมีติดตัวตลอดเวลา หลายคนชอบคิดว่า เก่งแล้วคล่องแล้ว แล้วก็จบไม่ทำอะไรใหม่ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ซึ่งมันจะทำให้คุณอยู่ที่เดิมนะคะ และทักษะที่ 2 คือทักษะของการขายการตลาด 2ข้อนี้มันจะต้องมาด้วยกันนะ ถ้าคุณเรียนรู้เรื่องการตลาดกับการขายได้ มันจะทำให้คุณน่ะอยู่ที่ไหนหรือทำงานอะไรก็ขายดี ส่วนทักษะข้อที่ 3 ตอนนี้สำคัญมาก คือทักษะออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน ไม่ว่าคุณจะทำตำแหน่งอะไรก็ตาม ถ้าคุณมีออนไลน์ด้วยมันจะช่วยเสริมงานของคุณให้ได้ดีขึ้น ให้หาตลาดได้ง่ายขึ้น และพัฒนาต่อไปได้อีกเร็วมาก เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าคุณไม่อยากไส้แห้ง รีบไปพัฒนาตัวเอง แล้วไว้เจอกันค่ะ